อยู่ในเรื่องของการจับกุมผู้ลักลอบเผาป่าค่ะ ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ สามารถจับกุมผู้ลักลอบเผาป่าได้หนึ่งราย สารภาพทำมาแล้วสองครั้ง นายจักรพันธ์ทองอ่ำนายอำเภอแม่แตงได้สั่งการให้นายโชคทวีศรีเที่ยง ปลัดอำเภอแม่แตง บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกืดช้าง และผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำดัง ร่วมกันจับกุมผู้ลักลอบเผาป่าหลังได้รับแจ้งจากชุดลาดตระเวนดับไฟป่าบ้านห้วยน้ำดัง ขณะทำการดับไฟป่าอนุรักษ์ดอยแม่สลาโต้ง ได้พบชายคนหนึ่งกำลังเผาป่าและได้วิ่งหลบหนี จึงได้ช่วยกันทำการควบคุมตัวไว้ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน บ้านห้วยน้ำดังหมู่ที่ห้า ตำบลกืดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
ทราบชื่อภายหลังคือนายอ้ายทุนอายุ ยี่สิบห้า ปี ให้การรับสารภาพว่าได้เผาป่าจริง โดยเผาป่าบริเวณแม่สลาโต้งถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกค่ะเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบ มีนาคม ชุดลาดตระเวนดับไฟป่าบ้านห้วยน้ำดัง ได้ทำการดับไฟได้ทันก่อนลุกลาม และครั้งที่สองคือช่วงสายวันนี้ ชุดลาดตระเวนดับไฟป่าห้วยน้ำดัง ดับไฟได้ จึงได้ร่วมกันตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โอ้โห